สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรองเท้าเดินป่าเดินเขาที่ผมใช้อยู่คร่าวๆให้ฟังนะครับ แล้วก็วิธีการเลือกขนาดรองเท้านะครับที่ถูกต้องนะ ว่าจะต้องเลือกประมาณไหนนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าวิธีการเลือกของผมจะถูกหรือเปล่า แต่อันนี้ผมเลือกจากประสบการณ์ที่ผมได้ใช้งานจริงนะครับ ของผมเองนะ โอเค นี่ไงล่ะ นี่ไง เดินผ่านกล้องด้วยนักเลง <laughs> เริ่มจากคู่แรกนะครับ ที่เราใช้กันประจำเลยที่เราเห็นเลยแบบ บ่อยๆอ่ะใครๆก็ใส่กันก็คือ keen นะครับ keen เป็นรุ่นอย่างนี้นะ keen นี้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าแตะยอดฮิตเลยบางคนเขาจะเรียกว่าอะไรรองเท้าตะข่ายเหรอหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ก็ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะสำหรับเอาไปเดินป่านะครับ หรือว่าเดินเขาหรือเดินไหนก็ตามนะ ผมบอกเลยว่ามันลื่น มันลื่นมากๆนะครับ เอาไม่อยู่เลยครับ ผมบอกเลยว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นแค่รองเท้าลำลองนะครับ ที่แบบใส่เดินเล่นในห้างเดินอะไรเงี้ยเหมือนรองเท้าแฟชั่นอย่างหนึ่งแต่อาจจะแบบ พื้นมันอาจจะเหนียวกว่ารองเท้าปกตินิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถนะครับใช้เดินป่าหรือเดินเขาจริงๆได้นะ ผมบอกเลยว่าลื่นหัวแตกแบบถลายเลย นะครับ ก็อันนี้เอาไว้ใส่หล่อๆเท่ๆนะสำหรับผมนะ โอเค แล้วก็ อีกคู่หนึ่งนะครับที่ใช้ก็อันนี้ยังไม่ได้ร้อยเชือกนะ เป็น merrell Gustbo ครับ เป็น Gore-Tex นะกันน้ำ ตัวนี้ก็จะกันน้ำได้นะครับ ก็น้ำไม่เข้าข้างในแล้วก็จะเป็นหุ้มข้อขึ้นมาสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าหุ้มสูงไม่มากก็คือหุ้มข้อแหละ ก็คือพื้นรองเท้าเนี่ยเขาจะเรียกแตกต่างกันไปเรื่อยๆครับ Vibram Grip อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พื้นผิวมันจะเหมือนยางนะครับ ผสมกับ พลาสติกหรืออะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันผสมอะไรบ้างนะครับ ก็พื้นประมาณนี้ ถามว่าการใช้งานเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับสำหรับพื้นแบบนี้ก็คือเดินป่าเดินเขาได้ไม่ลื่นนะ ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ก็ยังมีลื่นบ้างนะครับ ถ้าแบบตรงไหนที่มันเป็นโคลนจริงๆอะไรเงี้ยก็ยังมีลื่นบ้าง แล้วก็ส่วนถ้าไปเจอหินตะไคร่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ หินตะไคร่นี่คือ the best แล้วนะ รองเท้าใครที่เหยียบหินตะไคร่แล้วไม่ลื่นนะ ช่วยมาคอมเมนต์บอกผมทีนะ ผมตามมาหามานานมาก ผมสอบถามคนที่วิ่งเทรลบ้าง คนที่แบบเดินป่าเดินเขาหนักๆบ้างในพานบ้างก็ ยังไม่เคยมีรองเท้าคู่ไหนที่เอาหินตะไคร่น้ำตกอยู่นะครับ ถ้ามีก็คือแนะนำผมมาเลยนะ ผมจะรีบไปซื้อเลย ผมคิดว่ามันยังไม่เท่าไหร่นะ คู่นี้ก็แต่ถือว่าโอเคครับ ใช้งานได้ แล้วก็ ปกป้องข้อของเราได้ดีนะครับ ข้างในนุ่มมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่ลุยได้ มาคู่ถัดไปนะครับ อันนี้เป็น Conspiracy นะครับ columbia นะ Conspiracy Racer Outdoor นะ อันนี้เป็นรองเท้าวิ่ง trail นะครับ วิ่ง trail เดินป่าเดินเขาได้เหมือนกันนะ ก็ลองดูครับ ก็คือเป็น Outdoor ก็คือเนี่ยมันก็คือกันน้ำนั่นเองแหละ ก็คือจะไม่เปียกนะครับ ใส่ลงน้ำได้ แต่ว่าถ้าน้ำเข้าจากด้านบนก็ไม่เหลือนะ มันก็จะกันได้รอบๆนะครับ บริเวณนี้ ถามว่าเป็นยังไงคู่นี้เนี่ย นี่ครับพื้นผมบอกเลยว่าค่อนข้างหนึบนะ เนี่ยหนึบเลย นะครับ ก็ค่อนข้างหนึบ แล้วก็พื้นเนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนผสมคล้ายๆกันนะครับ คือมันจะเป็นเหมือนยางนะครับ ผสมกับพลาสติกหรืออะไรนะครับ จะไม่ใช่ยางแบบ 100% เท่าไหร่นะ เนี่ยแต่เขาจะเขียนว่า Omni Grip นะครับ ก็คือเป็น grip เหมือนกัน คล้ายๆตัวนี้นะ ก็คือ2ตัวนี้จะเป็น grip นะ จากที่การทดลองครับ ใส่วิ่งอะไรเงี้ยมันดีอยู่แล้ว นะครับ ใส่เดินเขาอะไรขึ้นเขาอะไรเงี้ยได้ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะหนึบอยู่เหมือนกัน โอเค คู่สุดท้ายนะครับ ของผมที่ใช้งานอันนี้ ทุกคู่นี่ยังมีรอยคราบก็คือแบบจริงๆอยู่เลยนะ ที่แบบใช้งานจริงนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งใส่กลับลงมาเลยนะครับ จากพม่าก็คืออันนี้ thenorthface นะครับ Tucky มันก็จะเป็นรองเท้าแบบ ประมาณนี้ครับ ใส่เดินป่าเดินเขาได้ แล้วก็ ผมว่ามันค่อนข้างแบบระบายอะไรได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่กันน้ำนะ คู่นี้ไม่กันน้ำนะ ถ้ากันน้ำต้องเอา2คู่นี้ไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ พื้นมันนะครับ มันแทบจะเป็นยางเลย นะครับสำหรับผมนะ ความรู้สึกมันจะเหมือนพื้นรองเท้าวิ่งรองเท้าอะไรปกติเลยนะครับ ที่ เรียกได้ว่าเป็นยางจับแล้วเราสัมผัสได้ว่ามันเป็นยางนะครับ เนี่ยเหนียวเหนียวเนี่ยคือเนี้ยไม่เลื่อนเลยนะ คือมันเหนียวมากนะครับ มันเหนียวแบบดันไม่ไปเลยคือมันหนึบนะครับ ตัวนี้หนึบมาก ต้องบอกนะครับ ความหนึบเนี่ยวัดกับพื้นกระเบื้องอย่างเดียวไม่ได้นะ เพราะว่ากระเบื้องอ่ะมันหนึบอยู่แล้วแหละ แต่ว่า เราต้องไปเดินเขาไปทดลองในป่าจริงนะว่ามันหนึบไหมเจอโคลนเป็นยังไงบ้างลื่นหรือเปล่านะนั่นคือจะหนึบ แต่ถ้าพื้นเนี้ยมันหนึบหมดแหละ แล้วก็ บางคู่นะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เดินบนพื้นกระเบื้องนะ ฉะนั้นจะไปวัดไม่ได้นะครับ บางคนแบบเอ้ยพื้นกระเบื้องแม่งหนึบว่ะแสดงว่าดีไม่ใช่นะ ต้องลองมาใช้กับสถานที่จริงดูครับว่ามันลื่นไหมหรือมันหนึบจริงไหม ก็คู่นี้ถือเป็นคู่โปรดของผมนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันลุยได้ทุกอย่างครับ ใส่ไปเดินเล่นก็ได้ แล้วก็เดินป่าเดินเขาเนี่ยมันค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็สบายนะครับ คู่นี้ใส่มาผมว่าค่อนข้างหนึบเลยนะสำหรับเดินป่าเดินเขานะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยแหละ feel เหมือนแบบคล้ายๆแนวสตั๊ดดอยอ่ะ <laughs> สตั๊ดดอยนี่ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะ ถ้าเดินแบบพื้นที่ที่มันเป็นโคลนเป็น ดินลื่นๆเนี่ยสตั๊ดดอยเนี่ยเอาอยู่เลย ผมว่าบางทีสตั๊ดดอยมันดีกว่ารองเท้าพวกนี้อีกนะ แต่ว่าต้องบอกว่า บางพื้นที่นะครับ แล้วข้อเสียของสตั๊ดดอยก็คือมันจะกัด ก็คือถ้าคุณใส่ถุงเท้าไม่ดีใส่ถุงเท้าไม่หนาพอหรือแบบรองเท้ามันมีการเคลื่อนเสียดสีบ่อยๆเนี่ยเตรียมตัวเลยครับ เจ็บแน่นอนกับสตั๊ดดอยนะ โอเคครับ ผมก็ให้คู่นี้เป็นคู่โปรดแล้วกัน เพราะว่ามันพาผมไปหลายที่เดินแล้วก็ยังแบบ ไม่เคยลื่นแบบหัวทิ่มหัวตำนะ ก็คือแบบมีลื่นก็นิดเดียวแต่ก็เอาอยู่ถือว่าเอาอยู่นะครับ เป็นคู่โปรดนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการเลือกรองเท้าไปใส่เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราจะทำแล้วก็สถานที่นั้นๆด้วยนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไร แล้วก็ขนาดไซส์รองเท้าเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ แต่ก็ต้องเลือกดีๆนะว่าเราจะเอาไปทำอะไรเลือกไซส์แบบไหนนะครับ มันถึงจะโอเคนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับถกเถียงกันว่าเอ้ยต้องเลือกใหญ่กว่าเท้าเบอร์1เบอร์ครึ่ง2เบอร์ เลือกให้พอดีบ้างอะไรบ้าง อันนี้ผมจะพูดจากประสบการณ์ตัวเองนะครับว่าเลือกยังไงนะครับ ก็ส่วนมากเนี่ยเหมือนรองเท้าลำลองเนี่ยครับเลือกรองเท้าลำลองผมจะใส่ เกือบพอดีนะครับ ก็คือมีเหลือปลายนิดนึงนะครับ อะไรเงี้ยคือง่ายๆลองใส่แล้วถ้าเราเดินสบายก็เอาคู่นั้นครับ คู่นี้นะครับจะเป็น 40.5 นะครับค่ะเป็นไซส์ 40.5 นะ 40.5 นะครับ ก็คือขนาดด้านในก็คือ 25.5 นะคือคู่นี้ อันนี้คือ 41 นะครับ ส่วน merrell นี่ 41 นะ ข้างในก็คือ 26 นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ 41 เหมือนกัน แต่ด้านในก็คือจะเป็น 26.5 นะครับ คือพื้นรองเท้าด้านในจะใหญ่ที่สุดคือคู่นี้นะครับ คือมันจะต่างกัน 0.5 นะครับ อันนี้ 25.5 26 26.5 นะครับ นั่นแหละครับ อันนี้คือ 26 พอดีนะครับ อันนี้คือ 26 นะครับ ก็ตามที่บอกว่าคู่นี้ผมจะใส่ค่อนข้าง ก็คือด้านหน้าจะไม่เหลือเท่าไหร่นะคู่นี้ เพราะว่าผมเอาไว้ใส่วิ่งนะครับ ในการวิ่งของผมเนี่ยต้องการให้มันกระชับกับเท้านะครับ เหลือพื้นที่นิดนึง ไม่ให้มันกัด ไม่ให้มันเบียดเกินนะครับ ก็คือง่ายๆใส่ถุงเท้าแล้วพอดีเป๊ะ คู่นี้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้งานนะครับ ในการเดินป่าหรือเดินเขาที่แบบ ไม่หนักมากนะครับ แล้วก็อาจจะแบบ เป็นทางที่ค่อนข้างธรรมดา ไม่ใช่ทางชันขึ้นลงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าคู่นี้มันไม่ได้ใหญ่มาก สมมุติถ้าผมใส่ถุงเท้าเข้าไปแล้วเนี่ย ก็เกือบพอดีนะครับ เหลือปลายๆนิดนึงนะครับ ซึ่งปัญหาของมันเนี่ย ถ้าเวลาผมเจอคือตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ครับ ตอนลงครับ ตอนลงที่เป็นที่ลาดชันเยอะๆเนี่ย นิ้วโป้งเราจิกเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้พอดีเป๊ะนะ แต่เหลือนะครับ แต่ว่าเวลานิ้วเราจิกลงไปนะครับ ตอนขาลงอย่างเงี้ย นิ้วโป้งเราจิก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 ไปเนี่ย ก็คือถึงจะรัดข้อแน่นแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเจอทางชันแบบหนักๆนะ นิ้วโป้งจิก ไปโดนตรงเนี้ย ก็คือลงมาคือเจ็บนะครับ เจ็บปลายนิ้วโป้งแน่นอนนะ ผมเลยเดินในทางที่ไม่โหดมากนะครับ ทางชันขึ้นหรือลงที่ไม่โหดมากนะครับ ไม่สูงมาก แล้วก็อันนี้ก็ช่วย save ข้อด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่า น่าจะเป็นทุกอย่างสำหรับผมแล้วนะครับ ก็คือคู่นี้เนี่ย ปลายจะเหลือค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ นางแบบมาแล้ว ไปแล้วตัดหน้ากล้องอีกแล้ว เนี่ยครับก็ส่วนคู่นี้เนี่ย พอใส่เข้าไปเนี่ยครับข้างในเป็น 26.5 นะ ปลายเท้าก็จะเหลือประมาณ เนี่ยครับเนี่ยปลายเท้าผมจะเหลือประมาณเนี่ยครับประมาณขนาดนี้ได้ผมไม่ได้วัดนะเท่าไหร่แต่คือ ผมบอกแล้วนะเลือกอะไรที่ใส่แล้วรู้สึกสบายนะครับไม่ต้องไปสนใจหลักการอะไรมากมายเนี่ยผมจะเหลือปลายเท้าประมาณขนาดนี้เลยนะ เนี่ยครับก็คือในช่วงอันตรายเนี่ยครับช่วงเนี้ยคือเท้านิ้วโป้งผมจะอยู่แค่ประมาณตรงนี้เลยเนี่ยครับนิ้วโป้งผมก็อยู่ช่วงประมาณตรงนี้เลยนะครับ คืออันเนี้ยขึ้นลงโหดๆบอกเลยว่าไม่มีโดนครับไม่มีจิกปลายเท้าแน่นอนเพราะเราเหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้เยอะนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้มันหลวมเวอร์นะก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดินแล้วมันจะง้องแงงง้องแงงนะหลายๆคนน่าจะเป็นนะใส่รองเท้าใหญ่กว่าตัวเกินไปเวลาเดินมันแบบ ง้องแงงงนเงียนไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างเบาครับมันจะไม่เหนื่อยข้อเสียของพวกรองเท้าหุ้มข้อนะครับหรือรองเท้าที่เป็นบูทสูงขึ้นมาคือค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เวลาเดินขึ้นทางชันสูงๆหรือทางลงเนี่ย ผมว่าก็มีเหนื่อยมีทรมานเหมือนกันนะ <laughs> ในเรื่องของน้ำหนักนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆเอาไว้เป็นวิธีการในการที่เพื่อนๆจะเลือกซื้อรองเท้าเดินป่าเดินเขานะครับ แต่ว่าหลักๆเลยที่ผมแนะนำก็คือลองใส่ครับไม่ต้องไปฟังใครเขามากลองใส่ แล้วสบายแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ ก็คืออาจจะทดลองหน่อยว่าเฮ้ยลองไปเดินจิกๆลงหน่อยว่าเฮ้ยหัวมันจะกระแทกไหมหรืออะไรแบบนี้ก็เหมือนที่บอกครับขึ้นอยู่กับการเลือกไปใช้งานถ้าจะขึ้นเขาสูงๆทางลงชันๆก็ เลือกที่เราเผื่อปลายนิ้วไว้สักนิดนึงนะครับจะได้เดินสะดวกสบายนะ ส่วนถ้าเป็นการใช้งานอื่นก็เลือกได้เลยครับตามที่ชอบแต่หลักๆที่สำคัญที่สุดก็คือเลือกอะไรแล้วก็ให้ใส่สบายนะครับผมไม่ต้องไปฟังใครเขามาก นะครับแค่ลองดูว่าเอ้ยตอนลงมันจิกไหมตอนวิ่งมันหลวมไปไหมหรือแบบตอนขยับมันคล่องตัวไหมแค่นั้นนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับก็ยังไงถ้าชอบไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับทรงโจรโซนนครวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย